มึงฟังกูคือสาเหตุที่ไอ ไอฮิคาริอ่ะมันจ้องมีนามาสามปีอ่ะคือสาเหตุมันจ้องมีนามาสามปีสาเหตุอะไรเป็นเพราะอะไรรู้ไหมมีนาแม่งไปแด็กซ์เขาอ่ะถ้ามึงจำได้อ่ะไอภาคหนึ่งอ่ะไม่รู้มึงเคยดูหรือยังในเรื่องกูอ่ะไอภาคหนึ่งของน้องมีนากูอ่ะ จำในภาคหนึ่งได้ไหม
น้องแกเขายอม
ที่น้องมีนาไปแด็กซ์กระสืออ่ะแด็กกระสือพอไอผู้ชายเสื้อม่วงอ่ะเสื้อม่วงเสื้อม่วง
ก็คือน้อง
เสื้อเสื้อส้มอ่ะเสื้อส้มแต่อะไรอ่ะ เสื้อส้มกางเกงสีน้ำเงินรองเท้าแดงใช่ปะจำได้ใช่ไหม ในภาคหนึ่งอ่ะ ที่น้องมีนาไปแด็กซ์เขาอ่ะ
เอาไงคือคนที่เรียนเรื่องนั้นก็คืออีเขาจ้องน้องมีนาเพราะว่าน้องมีนาเขาไป ยัมมี่ยัมมี่ใส่เขาเหรอ
ฟังก่อน กูจะรั่วไอ้ คือฟังนะคือ คือมีนาเนี่ยหลังจากในภาคที่หนึ่งอ่ะไปแด็กซ์อุลตร้าแมนกินอุลตร้าแมนคนที่คนคนแรกไปอ่ะกินอุลตร้าแมนคนแรกไปปุ๊บ มีนาก็ เออเหมือนแบบรู้สึกว่าอุลตร้าแมนมันตายอ่ะอุลตร้าแมนอ่ะคิดว่าอุลตร้าแมนอ่ะร่างคนกับร่างอุลตร้าแมนอ่ะมันตายเว้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะร่างอุลตร้าแมนมันไม่ตายแต่ร่างคนมันเสือกตาย
โอ้โห กูต้องปรับความเข้าใจยังไงวะเนี่ย
นะ คือฟังนะอุลตร้าแมนอ่ะเวลามันมามันมันมามามันมาโลกเพื่อมาจัดการสัตว์ประหลาดอ่ะมันมาสิงร่างคนเว้ย คือ คือสาเหตุอะทำไมไอ้บักฮิคาริเนี่ยมันต้องจ้องมีนามาสามปีเนี่ยก็คือ ไอ้ ที่กูจะเหตุผลเหตุผลเลยนะก็คือน้องมีนาเนี่ยไปกินเอ่อหนึ่งในพรรคพวกเขา ไปกินหนึ่งในพรรคพวกเขาใช่ปะ ก็ไปกินหนึ่งในพรรคพวกเขาก็คือไปกิน ไปกินอุลตร้าแมนคนแรกอุลตร้าแมนคนแรกอะที่มันโดนกินโดนน้องมีนากินเนี่ยมันก็ออกมาจากร่างและไปบอกเจ้าพ่ออุลตร้ากับหกพี่น้องอุลตร้า ว่าเนี่ยเราเจอเด็กผู้หญิงที่เป็นสายพันธุ์เป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกับเราอะเออมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกับอุลตร้าแมนอยู่แล้วไงมีนา แล้ว ไอ้พวกหกพี่น้องอุลตร้าเนี่ยมันก็ปรึกษากันว่าจะเอาไงกับน้องมีนาดีใช่ไหมก็ต้องจับจ้องน้องมีนาไปก่อนว่าน้องมีนาเนี่ยจะทำเหี้ยหาอะไรอีกอะไรวะเนี่ย
สมอง
ไอ้พวกเขาก็เลยต้องจ้องน้องมีนาเลย แล้ว หลังจากนั้นอ่ะคือด้วยความที่ไอ้พวกอุลตร้าแมนอ่ะไอ้เจ้าพ่ออุลตร้าหกพี่น้องอุลตร้าเนี่ย มันไอ้นี่มัน มันก็ต้องมีธุระของเขาเขาก็ต้องมีการเขาก็เขาก็มีธุระของเขาเขามีภารกิจเขาเขาก็เลยไม่ได้จ้องน้องมีนาน้องมีนาก็เลยคิดว่าคือน้องมีนารู้ตัวแล้วนะว่าโดนจ้องอ่ะพอน้องมีนาเห็นว่าพวกเขาไม่จ้องแล้วมีนาก็เย้ดีใจจังเลยอะไรมาเนี่ยก็คือไม่ได้โดนจ้องแล้วสบายใจจังอะไรมาเนี่ยแต่คนที่รับหน้าที่แทน คนที่รับหน้าที่จ้องมีนาแทนคือไอ้ฮิคาริ
ไฮไฮ
แล้วกูบอกให้พี่แกเป็นอุลตร้าแมนนะแต่ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นอุลตร้าแมนนักวิทยาศาสตร์อะของดาวเขาอะ แล้วพี่แกอ่ะก็จ้องน้องมีนาเนี่ย จ้องน้องมีนามาสามปี น้องมีนายังไม่รู้เลยนะ แต่ถามว่าถ้าน้องคือน้องมีนาต่อให้รู้แล้วอ่ะไม่โกรธเว้ย เพราะว่าไอฮิคาริ เป็นเพื่อนกับไอดอลของน้องมีนาจำไอดอลของน้องมีนาได้ปะ
จำได้จำได้
นั่นแหละ ก็นั่นแหละคือเป็นเพื่อนกับไอดอลของน้องมีนาแล้ว เหมือน น้องมีนาเนี่ยก็คุยกับพี่แกนะพอรู้น้องมีนาเขารู้ว่าพี่แกมองอยู่ก็คุยกับพี่แกจนตอนนี้พี่แกกลายเป็นที่ปรึกษาน้องอ่ะแล้วพอพี่แกเริ่มเห็นว่าน้องมีนาเนี่ยเริ่มเรียนรู้ว่าอุลตร้าแมนเนี่ยมันไม่ได้เลวทุกตัวหรืออะไรแบบเนี้ยพี่แกก็เลยเลิกจ้องน้องมีนาอะไรแบบเนี้ยแต่เขาก็เลยไม่ไว้ใจน้องแต่เขาก็ยังไม่ไว้ใจน้องมีนาอยู่ดีอะไรแบบเนี้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยไอเหตุการณ์นี้ก็คือเหมือนมีสัตว์ประหลาดมั้งที่เป็นสัตว์ประหลาดของศัตรูอ่ะมันมาใช่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มันไม่ได้อยู่บนโลกอ่ะเป็นสัตว์ประหลาดของศัตรูอะไรมันเนี้ย แล้วเออไม่อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่โดนควบคุมโดยตัวร้ายอ่ะแล้ว ฮิคาริอ่ะต้องมาช่วยแบบ คืออาจจะเป็นไปได้ว่าไอ เมบิอูดอะเมบิอูดเพื่อนพี่แกอะมาที่โลกแล้วมาช่วยคนแล้วพี่แกก็มาช่วยน้องมีนาด้วยก็เลยแบบว่าโดนสัตว์ประหลาดโดนอะไรแบบคือไอ้พวกนั้นมันแข็งแกร่งเว้ยไอ้พวกศัตรูอะมันแข็งแกร่งมากพี่แกก็เลยเป็นสภาพเงี้ย เป็นสภาพงี้เลย แล้วก็นั่นแหละ
ภาษาอังกฤษดูนะเนี่ย
ได้ยินใช่ไหมพี่แกเป็นสภาพงี้แล้ว พี่แกก็รีบไปช่วยน้องมีนาที่กำลังหนีอ่ะแล้วก็คุยกับน้องมีนาแบบนี้เนี่ยแหละ แล้วน้องมีนาเนี่ยก็ไม่เชื่อน้องไม่เชื่อเออน้องเชื่อแค่น้องเชื่อแค่แค่ว่าอุลตร้าแมนคอสมอสอะเป็นคนดีแค่คนเดียวคนอื่นอะไม่ไม่ใช่คนดีเลยอะไรมันเนี่ยน้องก็บอกว่าน้องไม่เชื่อแล้วดูหน้าโบอี้ดิโบบนหัวมีนาเนี่ย คือ ก็ไม่เชื่อรังเกียจอะ แล้ว พี่พี่ฮิคาริอะพอเห็นน้องมีนาแบบเนี้ยก็แบบอืม รู้ว่าดื้อนะ ก็เลยแบบ เออ เด็กน้อยหัวดื้อเอ้ย
ตีเรือตลก
เด็กน้อยหัวดื้อเอ้ย นั่นแหละ <laughs> เฮ้ยแต่เห็นอย่างนี้มันก็น่ารักนะคือพี่แกไม่ทำร้ายน้องมีนาเลยอะแต่สภาพนี่คือแบบดูไม่ได้เลย เออขอไอ้เรื่องตัวนี้บ้างแล้วกันนะรักนักล่าไคจูของเราเนี่ยเดวิดเนี่ยไอ้บักเดวิสเนี่ยที่มันโผล่มาในคลิป จำในคลิปนั้นได้ปะนั่นแหละ ตอนมันโผล่มามันโผล่มาอย่างนี้เว้ยเกาะไอ้นี่ใส่ชุดเกราะนะถอดชุดเกราะมาดูถอดชุดเกราะ ใส่ชุดเกราะถอดชุดเกราะใส่ชุดเกราะถอดชุดเกราะ
ถอดมั่งทั้งตัวไม่ใช่
ไปดูอะไรมาเดาดิ
โดนใครจูกระทืบมาแล้วเพื่อน
มึงขนาดเนี้ยแต่มึงรู้ไหมเดวิดอายุเท่าไหร่เดวิสอะ
สามสิบ
ไม่เฉลยสิบแปด สิบแปดมีนาสิบสามไอ้เหี้ย เฮ้ยบักเดวิดเอ้ย เออฟางเห็นตัวละคร ข้างๆพี่ฮิคาริกูไหม
นั่นน้องสาวอ่ะ
ฮะ
นั่นนั่นนั่นน้องสาวนะ
ไม่ใช่น้องสาว ไอเธอคนเนี้ยคือเจ้าแม่อุลตร้า เจ้าแม่อุลตร้าหรือก็คือ เจ้าแม่อุลตร้าหรือก็คือ
Okay, fine. Are we doing this? Cool.
เจ้าแม่อุลตร้าหรือก็คือเอ่อเจ้าแม่ของอุลตร้าแมนเหล่าบรรดาอุลตร้าแมนเนี่ย คือนางเป็น เจ้าแม่อุลตร้าแหละนางเป็นเจ้าแม่เออเจ้าแม่อุลตร้าเจ้าแม่อุลตร้าคือ เป็นคนที่รับเลี้ยงเจ้าหญิงสัตว์ประหลาดอ่ะเออแล้วในภาพนี้นางกำลังโดนอุลตร้าแมนตัวร้ายสองพ่อลูกจับไว้อยู่กับฮิคาริฮิคาริโดนข่วนไปแล้ว อ่าเห็นเจ้าหญิงสัตว์ประหลาดไหมเนี่ย นี่เจ้าหญิงสัตว์ประ
อ่าเห็น
เจ้าหญิงสัตว์ประหลาดทำไมหน้าตาคุ้นๆจังเลย อันนี้ชุดเก่าเขา เสื้อสีดำมาชุดเก่าเขา
อ่าเห็นนี้บอกคุณคุณปะคุณคุณปะตาสองสีเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโบสีชมพูตาสองสีเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ก็เห็นบอกว่าไม่มีตูนเลยสร้างให้
ฮะ
น้องกูบอกว่า น้องกูบอกว่า ก็เห็นว่ายูนั้นไม่มีทูนไม่มีกระไม่มีทูนในเดนิโวก็เลยสร้างให้
แค่คนกูก็จะตายอยู่แล้ว
เมียทักมา
เอ่อ คิดยังไงกับเอ่อ เจ้าหญิงสัตว์ประหลาดเหรออันนี้ชุดเก่าเขานะเจ้าหญิงสัตว์ประหลาดในหน้าคุ้นๆไหม
เพิ่งส่งเพิ่งส่ง
ไอ้ฟาร์มถามเลยเจ้าหญิงสัตว์ประหลาดในหน้าคุ้นๆไหม
อืมคุณคุณมากเลยอ่ะมีเขามีผมทรงผมด้วยนะแค่แค่ทรงผมกูก็รู้กันว่าใคร
กูจะรู้
อ่ะอันนี้ชุดเก่าเขาเดี๋ยวมาดูชุดใหม่เขาเลยดีกว่า ชุดเก่าคือเป็นความชั่วร้ายเป็นความมืดแต่ชุดใหม่เจ้าแม่ทำให้
กูก็บอกอินแลนด์เหรอ คออา คอ
รู้ใช่ไหมว่าเจ้าหญิงเรียกอะไรมา
คอ
เนี่ยแหละ
ดูเอาแล้วกันว่าเจ้าหญิงสัตว์ประหลาดเขาเรียกตัวอะไรมา
ที่มันเป็นสระ
ตัวอะไรไหน
ดูซะ เจ้าแม่แห่งดาวยูโรป้าฮูฟิช
เยอะ
ครับครับก็เป็น
อะไอ ไอไอตัวไอตัวที่มึงเห็นอะตัวเนี้ย
ครับ
มันคือเจ้าแม่แห่งดาวยูโรป้า คือดาวที่พวกแม่งอยู่กันอะมันคือดาวยูโรป้าเป็นดาวที่เป็นน้ำแข็งแล้วข้างใต้น้ำแข็งนั่นน่ะมันมีมหาสมุทรเว้ย
ที่เหลือปกติ
เอา
นั่นแหละแล้วเจ้าหญิงก็เรียกมันมาเรียกเจ้าแม่มาเนี่ย แล้วเจ้าแม่แข็งแกร่งด้วยประเด็น อืม Rest in peace สามตัว Rest in peace ไอ้สองพ่อลูกเวรนี่ มึงคิดว่ามันรอดไหม
ไอ้แบบ เดี๋ยวมีนาขอขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
ว่า
มึงเห็นวิดีโออื่นกับว่าที่มันแบบมีคนดูแค่หลักร้อยเนี่ยเห็นปะ
จ้า
แล้วมึงดูแล้วมึงดูวิดีโอเหี้ยเนี่ย
เออ